สวัสดีครับ ผมสบายดีพี่น้องปองปายมวลสุขุทุกคน มาพบมาพอกับช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กุ๊ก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 เอิญไก่บ่
มาเด้อพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศพี่น้องมามาพี่น้องมามากินหมูกระทะนำกันพี่น้อง
แดกก็แดกไม่แดกก็ไม่ต้องแดกหรอกอยากมีดราม่าวะ
ยังเลยกลาง week อยู่จังไดนี่กลางเดือน
สิ้นเดือนแต่ยังบ่สิ้น
สิ้นเดือน สิ้นเดือนยังบ่แต่บ่สิ้นเดือนเอาโกย
อยากก่อน
เฮ้ยลูก
พี่น้องน้ำ
มีน้องน้ำ
มามาพี่น้องมา มาแซ่บๆโอ้โห
อะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กินกินกิน
เด้อพี่น้องสิ้นเดือนแต่แต่ยังบ่
ต้มแซ่บ
แม่สุกแล้ว
ได้ฮอดยังยังบ่ฮอดสิ้นเดือนครับ
ยังยังไม่สุกเลยนี่
เหลืออีกบ่กี่มื้อหนึง
เออได้
28วันที่28 แล้วพี่น้องมื้อนี้
ก็บ่เห็นงามว่ะ
ยังประชามชีพอยู่เงินยังไม่ออก
กูเกลือเกลือ
อืมก็กินก่อน
เซ็น เซ็นกิน
เซ็นไว้พี่น้องเซ็นได้เลยพี่น้อง
อายิ้ม
หนึ่งสอง
มามาพี่น้องมาทุกคู่ทุกคนมาพี่น้องแซ่บๆ
แต่ตา
แล้วมึงจะขึ้นทำไม
อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่เบื่อไม่ได้
เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็พาลูกลูกลูก
ไม่ได้ให้หมูถ่าย
อะลูก
อยากกินพี่น้องเอ้ย
กะกะกูกู
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ลูกอยากกินหมูกระทะก็เลยซื้อให้ลูก
กะกูกูกะกูกูกูกะ
อีสมจะเอาอิ่มของกูไปแล้วกูบอก
กูกูกู
เอาวางไว้กูคือเก่า
กูกีกูกูกี
มันระบายเสียระบายแล้ว
หนึ่งสองเอาไปเก็บ
กูกีบุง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 
มันไหว
กูกีบุง
กูกูมันสั่น
บุง
ไม่ได้ถ่ายแล้วแม่หมูมันไหว
แม่ บุงขอบุงขอบุงมา
เอาเอา เอาบวบว
นี่ว่าน้ำจิ้ม
แม่น้ำจิ้มแซ่บเด้
แซ่บเด้เออแซ่บอีหลี
อืม
เอาว่า
แล้วมันจะเอาหมูเขาทำไมวะอุ้ย
แต่บอ
เอากูก็นึกว่า
ไม่ได้จะเถื่อเร็วนี้
ไม่ได้ลาแล้วมึงอะไม่ได้เกิดดอกมึง
แจ้งเกิดบ่
เอากูเติมให้ เอา
พี่น้องแย่งของหัว
แซ่บๆพี่น้อง เอินไม่เคย
กล่องมันงามพอ
เอิน FC มา
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
เออนั่นดีคนอื่น
อืม
มาเด้อ มาเด้อ
ได้พี่น้องกินทำ
บ่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้องคิดอยาก
อืมบ่อยากก็ไม่นอนอยู่ห้องเด้อ
บ่ถ่ายบ่ถ่ายลงแล้ว
ไอ้จมน้ำ
ว่าเห็นไหม
จมน้ำรถมือเลย
กินกินกิน
เอา พี่น้องน้ำมันกูคือ
เออนั่นมันของกู
หมูกระทะพี่น้อง
โอ้ยแต่บ่จ่าแต่บ่เนี่ยเอ้ยเจาะจับอย่างนี้ดิจับอ่ะ เนี่ย ใครจะจับสองมืออ่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่จับปลา
กินหน่อยนึงเอออ๋อ
เอาน้องชมมาจิบ
เป็นยังไง
เอาละ
กินลองนั่งเบิ่ง
เอาเสร็จ
นะกินดิบยังกินได้
ใจเย็นๆนะ
มันก็ต้องแบบลวกๆเอาก็ได้
บอแล้วบอกเอาไปคน
รดน้ำน้ำ
น้องต้นน้ำน้ำ
คน เอาบัดคนมีคุณภาพเนาะ
บู
อ๋ออืมลวกๆเอา
ไปเห็นไปเห็นเช้าแฟชั่นบอกว่าจะ
ห่อนดิลูกห่อนดิ
จีบเราได้นะบอก
แซ่บ
หมูกระทะอาทิตย์อาทิตย์ไออาทิตย์หนึ่งเจ็ดครั้ง
แล้วหนูไม่เห็นเลยลูกไม่เห็นเจ้าเลยหยับมาติล่ะ
น้ำจิ้มมันนัวดิ
บ่เห็นได้จังใดล่ะ
เออ
มันจะเห็นอยู่แล้ว
อืม
พ่อใช้ตาบดีนะเฮีย
เออ
พ่อตาบอด
ถ่ายรูปไหม
เฮ้ยกดกดตัวนั้นเลย กดถ่ายรูปดู
เดี๋ยวคอยกดให้
กดตัวข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะ
อืมสองอืม
นั่นแหละ อืม
หนึ่งสอง
อืมนั่นแหละ
อืม
สุกยังวะกินไหม
ให้พี่ฉุก
ทีแรกก็ว่าเป็นเด้
อืม
บ่เป็นได้ถ่ายรูปตรงไหนตรงนั้นเวลาถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปไปนำบูฮูทุกคนตรงใดเพิ่งจะฮู้ว่าลุงอ้วนบอก อยู่อยู่ประเทศไทยแต่โชคดีชื่อแต่บูฮู
อ้าว
อยู่ไหนล่ะ
ก็มันเห็นลูกของเรา
โอ้ย
อืมทั้งพ่อทั้งลูกเลย
หมูวิ่ง ไอ้ขาจะวิ่งได้
มันคือจืดป่ะ
พอแหละจะออกจะจะออกเค็ม
ยังบ่จิ้มนะจิ้ม
บ่ บ่น้ำมัน
ต้มไปต้มมาวันนี้มันก็เค็มเอง
น้ำมันจืดอี น้ำจืดอีหยังแสบดอก
เออด่านจืดแฉบก็ดอก
อ๋อแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ลูก อะหยังให้เขากินครับ
ตั้งคนเถอะ
หม้อกูดันแล้ว
กินตีจะเก่าอย่างหัวนะ
เออแล้วก้าวหนาวว่าก้าวหัวนี่ก็จำไอ้จำไม่พี่เอและมือนี้อย่างอะไรก็พากันลิ้นเนินหน่อย
บอกว่า อะไร
อ้าวเว้ย
ลีเทือนหน่อยก็บอก
เอ็ดงาน
เหี้ยบ่บ่บ่ต้องว่าบ่ต้องว่าคลิปถ่ายคลิป
เจ็บหลังเลยเราชีวิต
อ่ะ
ทางให้พอบ่ดิ
อ่ะอย่างหนึ่งแล้ว
อืมเหมือน
อย่างหนึ่งแล้วก็จุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็ลวกมือ
เออตายลง
อืม
อยาก
จุ่มจุ่มน้ำแล้วก็ลวกมือน้ำ
อยากมึงว่าจืด
ใส่
อ้าวแล้วมาออกกินเค็มเลยอะ
มันยังเค็ม
จิ้มน้ำจิ้มกันมีรสชาติเลย
เอาดีน้ำมันนะ
เออ พอแล้ว
เออ
น้ำมันแสบ
โอ้
โอเคครับโอเคแซ่บก็แซ่บ
เออ
หัดเทียงลูกเทียงเต่า
จนแก้ว
นี่จิ้มน้ำจิ้มละเนี่ยแช่
พี่ลงคอยชนแก้วหน่อย
ฮะเขาทำได้อืม
น้ำอะไรวะ
อืม
กระท่อม
หนูกินกระทำหนูก็กี่โหดเหรอ
ไปกินน้ำยำ
เกือบออกทางเก่าแล้ว
นี่แหละเอาทางดังนี่ยากอยู่หรอก
เกือบเอาชีวิตบ่รอด
เมื่อกี้ พักจะหล่นจากปากก็
มันโดนกินถืออะ
โอ้เกือบปีแล้วได้บ่ได้กินหมูกระทะ
นี่มันเมื่อบานช่องมือบ้านไป
มือบาสองมือแทบบ่ได้กินสักอันเลย
เมื่อเมื่อบานนะ กระทะกูก็มีแต่มันบ่มีเตา เตาเขามันแพง
ชื่อเมื่อเป็นอย่างเนี้ย
มัน
อืมหลักถามอึดยัง
เออ
มันขี้ขาน
ชิโนอันนั้นทางไปชิโนเนอะเนาะอึดยังอันหน่อยๆ
ไม่อยาก ไม่อยาก
กระทะเตาอันเนี้ยอันหน่อย
หูอึดเนี่ย
มีกระทะเฮินกู
คือบอกมือเราเคยลงแกกอกอะซื้อเกือบเป็นแสนไปกะใส่คือบ่อย
อีโกอีอ้วนมันกินหมดแล้ว
แต่ว่ากินอะไร
ดูบอยบอกดูบอก
นะ
ชื่อหมูไหมเหรอ
กลับเนาะ
เนาะแต่ว่ากิน
ไปตลาด
หก
อืม
เอาลงคลิปเดียวมันยังมีคนเบิ่ง
เกี่ยวกันใช้ยาก
อะไรล่ะลูกผัก
ลงมา
คลิปช็อต
มันบอก
หมูกระทะ
มาเด้อ
มาเด้อ
เออกินหมูกระทะนำกัน
มาเด้อกินหมูกระทะนำกัน
FC ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศพี่น้อง
นึกนึกว่ายังบ่มา
โอ้ยเหี้ย
ไอ้บะ
ใช่ผัก
เอาจ้า
ค่อยๆกิน กินไปก็อิ่มไป
เดี๋ยวก่อนกิน
แม่ทำไมไม่กินน้ำ
หั่นผักแบบเช่นน้อยๆ
เอา
พอหมูกระทะเดี๋ยวมันที่บดชุกเพราะมันเป็นหม้อนี่
พอดีชด
พี่จวนอันเล็กๆตัวนี้ของหนู
ถ้าหมูจุ่มมาอันใหญ่ๆ
พี่จวนก็อย่าเต็งมัน
โอ้ยพี่ชวน
พี่จวนอย่าเต็ง
กูเต็งอะเซนบักนม
ใช่ผักคอยหั่นยัง
แต่งยัง
กูเต็งหมูมัน
ฮะ
ว่าผักนะหั่นยัง
มาเลย
ผักคนนั้นนะนี่วะ
อย่าอย่าเลิกแหลกกับมันได้
ก็ได้ก็ได้
ตัวหา
ผักเจียวค่อยหายอ่ะ
น้ำจิ้มมันแสบ
ก็ตัวใจมาม่าวันนี้ไง
เออก็ตัวเชียวค่อยหายบัวกินผู้เดียวโลด
ใช่ยัง อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในตู้นี่แหละ
เออก็มาออกมาล่ะ
เอามาน้ำพริกแมงดาให้แล้วนะ
บอกอาบุกินแมงดาบุมักมีไก่โลดแมงดา
มาหูใจเลยแฉบเลย
แต่แมงแคงกิน
จะมาต่างยังจากกันเลยเนาะ
แมงแคงให้กินแต่แมงดาให้บ่กิน มันคิวมันมันบดมันบกคือกัน
จะคอยมักมือคอยมักตะกะแตนมักกะแตน
เอ๊ะไฟมัน
วางอะไรวางอะไร
ก็คือด้วยเอื้อยแตน
เอ๊ะไฟบางใหญ่อยู่นี่
ตะกะแตนนั่นก็คือเอื้อยแตน
เป็นได้ เป็นได้ล่ะ
โอ้มักเอยแตน มักตะกะแตนเหมือนกัน
พอใส่ใส่กินได้ปะ
ลวกลวกเนี่ย ลวกยาวๆฉันโหลดกินผู้เดียวโหลดไม่ไปกินน้ำ
ในของหนู ของหนูสุกแล้วมั้ง
เสียใบบุกิน
ยังเลย
มาเด้อมาเด้อป้าแอน
ว่าไง
เด้อครับผมมากิน
เอาลูก
ไป
น้ำกันครับ
กิน
ลูก
ผมซีครับ
หมูกระทะ
เอาอ่ะใช้ถ้วยมา
พ่อแม่พี่น้องทุกขู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกัน
ถ้วยหนูอ่ะ ถ้วยหนูแหละ
น้ำน้องลุงน้ำนาบาวน้ำบักคำน้อย
ถ้วยหนูอ่ะ
มีหลายห้ำพี่น้องเอ้ย
กินเอาอันนี้หน่อยมึง
แซ่บๆพี่น้อง ลูกก็อยากกินอยากกินพ่อพ่อพ่ออยากกินหมูกระทะว่าจังไดโอ้ยแม่มันก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
แม่
เหงาเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
แม่มันแห้งแห้งแม่มัน
ตกลง
อ่อน
ตกลง อันคนบ่อยากกันแสดงก็หุบปากเลยนะ
แดกก็แดก ไม่แดกก็ไม่ต้องแดก
บอกว่าดังนะบ่ได้ยิน
มามาบ่ได้
ตายไม่เหมือนเขาขึ้นหมูตก
สู้ยังวะ
กินกินกิน
เด็กโทรโทรศัพท์
น้ำเด้อ
มาเด้อไปเด่น
มาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย
มันเอาขึ้นเดี๋ยวจิบอิ่ม
ฮะ
อีมันยังคือตัวนะ
ก็ไปเฮ็ดงานนำกันเด้มื้ออื่นเมื่อวานนี่
บอกโทรศัพท์
อ๋อ ไปใส่มาเมื่อวานนี่แต่ว่าเขาก็ไปเฮ็ดงานกันดิ
ก็ลูกไปเบิ่งกันเลยขึ้นว่าเอิญไปเก้าสิบ
อะไร เบายาว
สิบ สิบแล้ว
เอาไปเบิ่งเลยบ่
อืมพอพอแล้ว
พอแล้ว
โอเคไปน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปน้อง เป็นกำลัง
กราบก็ว่า สวัสดีครับ
สบายด
ใครีอ่ะนึกว่า
สวัสดีครับผม มามา
นึกว่าเรียกพี่หนุ่มเรียกไปเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้แล้วเอากดเลยกดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยค่ะ